ดูดวงชาวราศีเมถุนใครใหญ่กว่าดวงนี้ ช่วยมาบอกถ้าไม่กลัวอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนไม่นับกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง นะครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของชาวราศีเมถุนยิ่งใหญ่นัก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใจเด็ด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จหรือว่าการบากบั่นต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆชาวราศีเมถุนไม่เคยแพ้ใคร ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะครับใครใหญ่กว่าดวงนี้หาได้ยาก ว่าดวงชะตาเป็นคนมุ่งมั่นเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง นะครับ นักรบต่อสู้กับปัญหาต่างๆถือไม้เท้าแปลว่าโชคชะตาของท่านเป็นคนบากบั่นเอาจริงเอาจังและชอบส่งมอบเรื่องราวที่ไม่ดีให้กับใครบางคน นะครับผมเพราะว่าคนคนนั้นนะครับเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่ นะครับผมเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จชะตาชีวิตตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะผมโชคชะตาของท่านยังตกตำแหน่งเมจิกเชียล นับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดพระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดี โอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเพราะว่าช่วงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะเด็ดขาด เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง เดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองเข้ามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา การที่ท่านตกตำแหน่งสองถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการที่ท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเป็นไปได้ด้วยดีเป็นเรื่องธรรมชาติ มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การที่ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญราชสีห์มานอนซบตักตัวท่านแล้ว แปลว่าเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาพระราชาแห่งถ้วยท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดี โอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาแบบนี้ถือว่าเป็นดวงชะตาที่กล้าได้กล้าเสีย อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิด การที่ท่านตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะมีเหตุการณ์พลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดนะปีศาจหมู่มารเข้ามาก้ำกายอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีนะครับผมเรื่องราวต่างๆดีๆจะเข้ามาไม่หยุดหย่อน ดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นะครับทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับถ้วยทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง นับการปกปิดซ่อนเร้นการแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้ประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ว่าท่านจะรู้สึกเบื่อหน่าย ข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าไม่ขอข้องแว้งกับใครนะผมให้มองการไกลถึงอนาคต มีเกณฑ์ชะตาโยกย้ายถิ่นฐาน ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน เอเมอรัลตกตำแหน่งในดวงชะตาท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับผมในโชคชะตาของท่านได้มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสขาววิวาขามงคลถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองมาเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่ง The World ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักบนเสน่ห์มนต์จันทราหายพิเทศเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นจะมีการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โชคชะตาของท่านมีการต่อสู้กับปัญหาต่างๆเข้ามาอย่างหนักหน่วง จัดหนักจัดเต็มอย่างเอาจริงเอาจัง The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะทำอะไรต้องคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาแบบนี้กล้าได้กล้าเสีย นะครับมุ่งมั่นจะเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูในดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องคิดพินิจไต่ตอง นะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า มันถึงเวลาแล้วใช่หรือไม่ที่ท่านจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด เตรียมตัวสุขสมสมหวังดังใจหมายบริวารคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษานะพ่อแม่จุนเจือนะผมทุกคนเข้ามาสนับสนุนจากร้ายก็จะกลายเป็นดีจากดีก็จะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ดวงชะตาของท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาไม่หยุดหย่อน สวรรค์จะส่งมอบเรื่องราวต่างๆนำพาให้ท่านประสบความสำเร็จถึงแม้ท่านจะเจอตกตำแหน่งคนชิงไหวชิงพริบ คนคบไม่ได้ก็จะหายไปเองนะครับคนคิดนิสัยไม่ดี นะครับบากบั่นจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดท่านก็จะพลิกเปลี่ยนแปรผันหายไปเองไปหมดไปสิ้น นะครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจคลิปนี้ให้ติปทางช่องได้ครับผมสนับสนุนทางช่องได้ครับสวัสดีครับ